ก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาเปิดไฟสว่างหน่อยไหมร้อนมากเลยนะคะ FC แต่ FC เชื่อเนาะ เออแต่เราก็ห้ามใครไม่ได้นะคะ ถ้า FC จะเชื่อนะคะ FC นะคะ FC เชื่อเครื่องนี้มันดังนะคะ แท็บเล็ตมันรีเสียงไม่ได้นะคะ FC จะเชื่อแอดหอมก็ไม่สามารถไปห้ามใจ FC ได้หรอกนะ แต่ไม่รู้นะมันก็แล้วแต่ความจิตศรัทธาเนาะความจิตศรัทธาของ FC นะคะ แต่ไม่รู้นะแอดหอมไปอยู่นั่นกลัว FC จะไว้ใจเราเป็น5-6 เดือนนะ ทั้งที่ช่องนั้นมันทำร้ายลุงป้าแล้วมันก็ออกไปนะ แต่ FC ก็เชื่อเนาะนะคะกว่าจะเชื่อเรานี่โป๊โท หาว่าเราเป็นสายให้อีนางนั่นมั่งนะ เป็นสายให้อีนางอันอะไรนะ อีนาง <laughs> เป็นสายนะ เพราะว่าเราเป็นสายว่าแอดหอมเป็นสายนะคะ เป็นสายเพราะว่าเป็นคนเหนือนะคะอุ้ยแต่ไม่รู้สงสัยเรานี่ไม่มีเสน่ห์นะ ไอคนนี้นะคะ เป็นคนที่ออกไปด่าลุงด่าป้ามากเลยนะ แต่ FC กลับเชื่อเขานะ <laughs> ออกไปแบบว่าโอ้ออกข่าวเนาะออกข่าวนะคะ ใหญ่โตว่าลุงเยอะแยะ แต่และมีอีกช่องไอตัวหนึ่งนะ ที่เคยทะเลาะกับบอสทีนาทีนะ แต่ว่าทำไมอัน FC เราถึงเชื่อเขานะ ก็แปลกนะ แสดงว่าเขาเก่งเนาะเขามีดีนะเหมือนแอดพูดอะนะคะเขามีดีนะคะเขามีของดีอะค่ะ <laughs> เขามีของดีนะ FC เลยเชื่อ แต่เรานี่กลัว FC จะเชื่อเราป้าดเถอะค่ะ FC จ๋านะคะ เราอยู่ตั้ง6 เดือนโน่นจะคนมีติดตาม5,000นะคะ จะ5,000ไม่5,000จนแบบซื้อเล็บเนาะจะลำเหนือถวายองค์ปู่เพราะไปครั้งแรกก็ถวายองค์ปู่ด้วยการลำนะคะล่องแม่ปิงนะคะเนาะ โอ้ยจนแอดโอ๊ตจนแซวเนาะค่ะ อันซื้อเล็บนะคะ จนแบบโอ้โหเนาะ แสดงว่าเรานี่ไม่มีเสน่ห์เหมือนคนอื่นเนาะ <laughs> เมื่อคืนเข้าไปช่องเบิงนะ มีคนมาบอกในช่องของบอสนาทีนะ ว่าช่องนั้นเขาพูดดีเรื่องลุงมากเลยว่านั่นนะ แต่เมื่อคืนมีคนไปคอมเมนต์เข้าใต้คลิปนะคะ ทำไมถึงเชื่อเขาง่ายๆนะคะ เชื่อคนเคยทรยศลุงป้าค่ะแอดมินชูเกียรติสวัสดีครับผมนะคะ แต่ทำไมเหมือนพี่อะนะคะ แต่ก็ รู้สึกไม่ไร้สาระนะ แต่สำหรับพี่อะกลัว FC จะเชื่อพี่ได้นะป้าโถ FC ยังคิดว่าพี่เป็นสายนะคะ แต่คนที่ด่าลุงด่าป้าทะเลาะกับลุงกับป้าแล้ว แต่ทำไม FC อะถึงไปเชื่อเขาอะค่ะ ลองคิดดูเถอะนะคะค่ะครับน้องชายนะคะ น้องชายชูเกียรตินะคะเนาะเอ๊ะทำไมไม่มีประแจอะพี่ใส่ประแจผมแล้วไม่ใช่เหรอ?